สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่กลุ่มเซลล์ในวันนี้นะครับ เดือนนี้เนี่ยเราขึ้นซีรีส์ใหม่ คือซีรีส์เปลี่ยน ซึ่งมีอยู่ 4 ตอนด้วยกัน เป็นซีรีส์เกี่ยวกับเรื่องการเงิน ผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์และเป็นพระพรกับพี่น้องจริงๆ จึงอยากให้พี่น้องเนี่ยตั้งใจที่จะมาโบสถ์และมาเซลล์ทุกอาทิตย์ อย่าพลาดแม้แต่อาทิตย์เดียวนะครับ 4 ตอนมีอะไรบ้างนะมาพูดด้วยกันก็ได้ 1 คือมีน้อยกลับดีกว่า 2. เครียดไม่ดี 3. ยิ่งให้ ยิ่งดี และ 4. พรุ่งนี้สำคัญ พร้อมกันอีกสักครั้งดีไหมครับ 1. มีน้อยกลับดีกว่า เครียดไม่ดี ยิ่งให้ ยิ่งดี และพรุ่งนี้สำคัญนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมอยากจะแบ่งปันเรื่องมีน้อยกลับดีกว่า ฟังแล้วแปลกใช่ไหมครับ <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะส่วนมากเนี่ยเรามักถูกโปรแกรมให้เชื่อว่ายิ่งมีมากยิ่งดีกว่า ถ้า1ดี2ก็ดีกว่า ถ้ามีรถ1คันดี2คันย่อมดีกว่า เรามักจะถูกโปรแกรมให้คิดแบบนี้ มีคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่าเขาซื้อ M&M ช็อกโกแลตเล็กๆนะครับพี่น้องหวานๆไปทานในโรงหนัง แต่ว่าเขาคิดว่าถ้าเกิด1ดี ดังนั้นทำไม2ก็ดีกว่าเลยซื้อไป2ห่อใหญ่ ไปนั่งทานช็อกโกแลตขณะที่ดูหนังในโรงภาพยนตร์นะครับ แล้วอะไรเกิดขึ้น ปรากฏว่าพอดูหนังเสร็จ ปรากฏว่าอาเจียนออกมา โอ้โหวันนั้นสีสันสวยสดเลยนะครับพี่น้อง บางครั้งพี่น้องครับ2ก็ไม่ได้ดีกว่า1เสมอไป หัวข้อในวันนี้จึงสำคัญเพราะบางครั้งน้อยกลับดีกว่า ในพระวจนะของพระเจ้ากล่าวไว้ชัดเจนมากๆ ปัญญาจารย์บทที่ 4 ข้อที่ 6 กล่าวว่า มีทรัพย์เพียงกำมือเดียว แต่มีความสงบสุข ก็ดีกว่ามีเต็มสองมือ แต่ต้องตรากตรำและวิ่งไล่ตามลม อีกสักครั้งดีไหมครับพี่น้อง มีทรัพย์เพียงกำมือเดียว แต่มีความสงบสุข ก็ดีกว่ามีเต็มสองมือ แต่ต้องตรากตรำและวิ่งไล่ตามลม เมื่อใดก็ตามนะครับพี่น้อง ถามว่าเมื่อไหร่ ที่น้อยดีกว่ามาก พี่น้องครับ เมื่อไหร่ คือ เมื่อเราเนี่ยน้อยในสิ่งที่ไม่สำคัญ เมื่อเราน้อยในสิ่งที่ไม่สำคัญ เพราะอะไร เพราะเราเองเนี่ยจะสามารถมีประสบการณ์กับสิ่งที่สำคัญได้มากกว่า ไม่ต้องไปง่วนอยู่กับอะไรเยอะแยะมากมาย กับสิ่งที่ไม่สำคัญไปตรากตรำทุ่มเทวิ่งไล่หาไล่คว้า แล้วก็เหมือนกับกินลมกินแล้งหรือคว้าลมนั่นเอง ดังนั้นผมอยากให้พี่น้องเนี่ยใช้เวลาสักครู่หนึ่ง ที่จะระบุว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด สำหรับชีวิตของท่าน ช่วยระบุหน่อยครับว่าอะไรสำคัญสัก3อย่าง 1 2 3 มีอะไรบ้าง ลองนึกถ้าเกิดเรามีเวลาเหลือสัก3เดือน หากในชีวิตเนี่ย มีเวลาเหลืออยู่อย่างจำกัด คำถามคืออะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พี่น้องจะเขียนลงไปในกระดาษ3สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตมีอะไรบางคนอาจจะตอบว่าความสัมพันธ์กับพระเจ้าชีวิตฝ่ายวิญญาณครอบครัวบ้างความสัมพันธ์กับลูกบ้างเพื่อนบ้างสุขภาพบ้างหรือการรับใช้บ้างแต่สิ่งที่ไม่มีใครกล่าวถึงเลยจากการสำรวจคืออะไรทราบไหม ว่าอะไรสิ่งสำคัญที่สุดถ้าเกิดมีเวลาเหลือสัก3เดือนพี่น้องครับไม่มีใคร บอกเลยแม้แต่คนเดียวว่าเงินในบัญชีสำคัญที่สุดหรือบ้านสำคัญที่สุดหรือรองเท้าสำคัญที่สุดหรือ iPhone สำคัญที่สุดหรือรถหรูสำคัญที่สุดหรือยอด follower ยอดวิวนะยอดกดไลค์ใน Facebook สำคัญที่สุดไม่มีใครพูดถึงเรื่องเหล่านี้เลย สังเกตเมื่อเราสามารถระบุได้ว่าสิ่งใดสำคัญที่สุดเราจะพบว่าชีวิตส่วนใหญ่ของเราบางทีไม่ได้ใช้ไปกับสิ่งที่สำคัญที่สุดเท่าไหร่นัก เพราะอะไรเพราะเรามักคิดว่า อะไรก็ตามที่ฉันยังไม่มีคือสิ่งที่ฉันต้องการเพราะเราคิดว่ายิ่งมีมากยิ่งดีกว่าแต่วันนี้เรากำลังเรียนด้วยกันว่าบางครั้ง มีน้อยกลับดีกว่าพี่น้องครับเราพูดด้วยกันดีไหมครับมีน้อยกลับดีกว่า พระคัมภีร์บอกว่าไงอีกครั้งหนึ่งมีทรัพย์เพียงกำมือเดียว แต่มีความสงบสุข ก็ดีกว่ามีเต็มสองมือแต่ต้องตากตรำและวิ่งไล่ตามลม พี่น้องครับดังนั้นวันนี้ผมเองอยากจะพูดให้มันง่ายๆ นะ ดำเนินชีวิตแบบน้อยกลับดีกว่า ต้องดำเนินยังไง นะนี่คือวิธีดำเนินชีวิตแบบน้อย กลับดีกว่า เราต้องทำยังไงบ้างเพื่อเราจะดำเนินชีวิตแบบน้อยกลับดีกว่า ทำ3อย่างหนึ่งคือพี่น้องต้องฝึกดำเนินชีวิตแบบลดลงบ้าง ลดลง cut back หรือว่าเพลาๆลง ผมเองเนี่ยจำได้ตอนสมัยเป็น วัยรุ่นแต่งงานกับภรรยาใหม่ๆแน่นอนเราเอง แบบไม่ค่อยมีอะไรมากมายมีตู้ใส่เสื้อผ้าแค่ใบเดียวและดูเหมือนว่าเราก็ใส่ได้อย่างเพียงพอนะฮะมีเสื้อผ้าอยู่ไม่กี่ชุด แต่ว่าชีวิตของเราเนี่ยเมื่อวันเวลาผ่านไปหลายๆคน ชีวิตตอนนี้ต่างจากเดิมเยอะหลายคนก็มีของเต็มตู้ มีเสื้อผ้าเต็มตู้ แล้วก็ ตู้เสื้อผ้าก็ไม่ใช่เล็กๆตู้ ใหญ่ แล้วก็ยาวแล้วก็จุได้มากมายแต่บางที มีตู้เสื้อผ้า ห้องเดียวยังไม่พอยังต้องขยายไปอีกห้องหนึ่งบางทีต้องไปเช่าเก็บ ของด้วยซ้ำไปนะพูดง่ายๆเราต้องเสียเงินเพื่อเก็บของที่เราไม่ได้ใช้ของที่เราเองไม่ได้สนไม่ได้ดูมันเลยด้วยซ้ำหรือบางทีเราลืมไปเลยด้วยซ้ำไปว่าเรามีหรือเปล่าพี่น้องฟังดีๆพระเยซูตรัสว่าอย่างนี้ชีวิตคนเรา ไม่ได้อยู่ที่การมีทรัพย์สิ่งของเหลือเฟือ บางครั้งเราหลงประเด็นเราพยายามเสาะหานู่นนี่นั่นข้าวของสารพัดอย่างสะสมเพื่อให้จะมีมากขึ้นเราคิดว่าจะทำให้เราเองมีความสุขแต่ มันกลับทำให้เราเองพบความว่างเปล่าและเราเองต้องทำงานหนักตรากตรำเพื่อจะได้มันมาแต่มันกลับไม่ได้ทำให้เราเองพบความจุใจอิ่มใจเลยดังนั้นถ้าเราต้องการจะมีชีวิตที่มีน้อยกลับมากกว่าเนี่ยเราต้องฝึกอะไรครับพี่น้องฝึก cut back หรือลดลงเช่นจับจ่ายใช้สอยให้มันน้อยลงบริโภคให้มันน้อยลงเราต้องเพลาๆลงหน่อย เพราะว่า ในชีวิตของเรานะครับพี่น้อง จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการสิ่งของน้อยลง แต่เราต้องการมีเพื่อนมากขึ้น เราต้องการสิ่งของน้อยลง แต่เราจะมีเวลากับครอบครัวได้มากขึ้น เราต้องการสิ่งของน้อยลงเพื่อเราจะมีประสบการณ์กับพระเจ้าได้มากขึ้นมีโอกาสจะได้มาโบสถ์มีโอกาสจะได้เข้ากลุ่มเซลล์มีโอกาสจะได้รับใช้พระเจ้ามากขึ้น และเพื่อเราจะมีเหล่านี้มากขึ้น เราจึงจำเป็นต้องลดการบริโภค เพราะลึกๆในใจเรารู้ว่ามีน้อยกว่ามักเป็นช่องทางให้เรามีมากกว่า คือมีสิ่งที่สำคัญได้มากกว่า เพราะบางครั้งบางคนไปใช้เวลาทุ่มตรากตรำเพื่อจะหา วัตถุสิ่งของต่างๆมากมาย แต่ปรากฏว่าคุณสูญเสีย สิ่งที่สำคัญไป ดังนั้นบางทีเราเลยต้องฝึกชีวิตที่มีน้อยกลับดีกว่า เห็นไหมครับพี่น้องดังนั้นอย่างแรกที่เราต้องทำชีวิตที่ดำเนินแบบมีน้อยกลับดีกว่าอย่างแรกต้องฝึกคือฝึกลดลง และอย่างที่สองคือฝึกเคลียร์เอาคือเอาออกไปบ้างจำแนกออกไปบ้าง ดังนั้น ถ้าต้องการจะเป็นสามีอย่างที่ควรจะเป็นกับภรรยา ของเรา จะเป็นคุณพ่ออย่างที่ควรจะเป็นจะเป็นผู้นำ ที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า หรือว่าจะเป็นคนที่ มีบทบาทบางอย่างที่ควรจะเป็นเนี่ย บางทีเราต้องรู้จักเคลียร์ชีวิตของตน เพราะมันจะช่วยปลดปล่อยชีวิตปลดปล่อยความคิดปลดปล่อยเวลาให้เราเป็นอย่างที่เราควรจะเป็นได้มิฉะนั้นเราจะมัวแต่ตรากตรำกับนู่นนี่นั่นจนกระทั่งเราละเลยสิ่งที่สำคัญ อย่าลืมนะครับพี่น้องมีทรัพย์เพียงกำมือเดียวแต่มีความสงบสุข ก็ดีกว่ามีเต็มสองมือแต่ต้องตรากตรำและวิ่งไล่ตามลม เพียงนะครับดังนั้นเราจึงต้องเรียนที่จะลดที่จะเคลียร์ออกไปบ้าง สิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่น้องครับเมื่อเราเรียนที่จะลดและเคลียร์ออกไปเนี่ยจากชีวิตของเราสิ่งที่เกิดขึ้นคือไงมันจะมีที่ว่างในจิตใจ มีที่ว่างในจิตวิญญาณ ซึ่งแต่ก่อนอาจจะไม่มี นะพี่น้องครับลองนึกถึงภาพที่คุณเองเนี่ยมีการเคลียร์บางอย่างออกไปดูสะอาดสะอ้านจัดระบบระเบียบเรียบร้อยเมื่อเราเข้าไปในที่ทำงานที่เป็นระเบียบเมื่อเราเข้าไปในบ้านที่สะอาดสะอ้าน มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เข้าไปในห้องนอนที่จัด เตียงนอนไว้อย่างสะอาดสะอ้านเรียบร้อย ของไม่ละเกะละกะ พี่น้องครับทำให้เราทำไมรู้สึกเหมือนว่าไอ้ความหนักความเหนื่อยต่างๆเนี่ยมันหายไป เรารู้สึกมีความสุขรู้สึกสบายใจในการใช้เวลากับภรรยาใช้เวลากับลูกหรือใช้เวลาในที่ทำงานหรือใช้เวลากับพระเจ้า ดังนั้นพี่น้องครับอยากให้เราเนี่ยลองคิดถึงเรื่องการลดและเคลียร์ออกไปบ้าง บางอย่าง บางคนเนี่ยมีบางอย่างเยอะมาก ที่คุณเองอาจจะต้องเคลียร์บ้างบางครั้งมันมีเยอะจนมันดูละเกะละกะเต็มไปหมดมันดูรกหูรกตา รกชีวิตไปซะหมดเลย ตารางคุณเนี่ยแน่นไปซะหมด บางคนนะครับพี่น้องชอบเก็บ แล้วก็เหมือนกับเสียดายที่จะจำแนกออกไปอาจจะเป็นเพราะอะไรเราอาจจะเติบโตมาไม่ใช่มาจากครอบครัวที่มั่งคั่งร่ำรวยอะไรนักเราก็อาจจะรู้สึกเสียดาย นะคิดว่าวันหนึ่งเราอาจจะได้เอามาใช้ ผมเข้าใจผมเองก็เคยเป็นแบบนั้นส่วนบางคนเนี่ยที่เก็บไว้เยอะแยะก็อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเรื่องของความรู้สึกเพราะอาจจะมีบางคน ให้มาคนที่เรารักให้มามันก็มีผลทางใจเราก็เลยเก็บไว้ ผมเข้าใจแต่ว่าอย่าลืมว่าเราเก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่นเก็บสารพัดอย่างไว้จนกระทั่งมันล้นมันเยอะมากๆพี่นะครับ เราต้องไม่ลืมนะครับพระเยซูบอกว่าไง ชีวิตคนเราไม่ได้อยู่ที่การ มีทรัพย์สิ่งของเหลือเฟือ อย่าลืมนะครับพี่น้องมีทรัพย์เพียงกำมือเดียว แต่มีความสงบสุข ก็ดีกว่ามีเต็มสองมือแต่ต้องทำไมตรากตรำและวิ่งไล่ตามลมพูดง่ายๆคุณมีทรัพย์เพียงกำมือเดียวนะแต่ว่ามีความสุขใจมีเวลากับครอบครัวมีเวลากับพระเจ้ามีเวลากับคริสตจักรมีเวลาได้รับใช้พระเจ้าอ๋อพี่น้องครับดีกว่าที่คุณเองง่วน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 เพื่อจะมีนู่นมีนี่มีนั่นเยอะแยะตรากตรำอย่างหนักแต่ปรากฏว่าเสียหลายอย่างไป เสียครอบครัวไปสูญเสียความสัมพันธ์ ทั้งกับพระเจ้าและกับคนอื่นวันนี้เป็นนะครับมีทรัพย์เพียงกำมือเดียว ก็แต่มีความสุขก็ดีกว่า ทำไมหลายคนพี่น้องเดินเข้าไปในห้องเสื้อผ้าทั้งที่มีเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายเต็มตู้ไปหมดแต่เขาบอกว่า ไม่มีอะไรจะใส่ เพราะอะไรเพราะอาจจะเป็นไปได้ว่าเรามีตัวเลือกมากเหลือเกิน นึกถึงภาพเวลาเราไปร้านอาหารบางแห่งที่ เมนูเนี่ยโอ้โหมีรายการเยอะจนล้นตาเลย ในที่สุด เราเกิดความรู้สึกว่าไม่รู้จะสั่งอะไรดีเพราะมันเยอะมากจึงตัดสินใจไม่ได้เพราะตัวเลือกมันเยอะจริงๆเพราะนะครับเมื่อเราเริ่มลดลงเมื่อเราเริ่มต้นเคลียร์ออก อะไรจะเกิดขึ้น ทำให้ใจเราเนี่ยมีเสรีภาพ ทำให้เราเลือกง่ายขึ้น ชีวิตจะไม่รู้สึกหนักอึ้ง เราจะสร้างสัมพันธ์ได้ดีขึ้น แต่ณวันนี้เป็นนะครับเราต้องฝึกเคลียร์ออกแล้วเคลียร์ออกยังไงผมมีวิธีเชิงปฏิบัติง่ายๆ 2-3 ประการ บางทีวิธีเคลียร์ออกเป็นข้อแนะนำบางประการเท่านั้นเช่นคุณอาจจะต้องมาถึงจุดหนึ่งที่ขอบคุณสิ่งที่เคยเป็นพร นะฮะและจากนั้นก็ส่งพรต่อไปให้คนอื่น วิธีง่ายๆคือขอบคุณสิ่งที่เคยเป็นพร จากนั้นก็ส่งพรต่อให้คนอื่น อย่างเช่นคุณอาจจะมีผมเองชอบอ่านหนังสือนะพี่น้องแล้วก็เป็นหนังสือดีๆทั้งนั้นที่ผมเองอ่าน แล้วบางครั้งเนี่ย มีแต่ซื้อเข้าซื้อเข้าแล้วไม่แจกออกเลยมันก็ล้นตู้ครับพี่น้อง บางทีเนี่ยเราก็ต้องบอกกับตัวเองว่าขอบคุณมาก ท่านแม็กซ์เวลล์ขอบคุณมาก นะ อาจารย์นั้นอาจารย์นี้หรือหนังสือเล่มนั้นเล่มนี้ ที่ได้เป็นพรกับผมมา5 ปีแล้ว7 ปีแล้วขอบคุณมาก จากนี้ขอส่งต่อให้คุณไปเป็นพรกับคนอื่นๆบ้างสังเกตไหมครับพี่น้องพูดง่ายๆเราได้มา แล้วมันเป็นประโยชน์กับเรามาสักระยะหนึ่งแล้วเป็นพรกับเรามาเยอะเยอะแล้วระยะหนึ่งแล้วจากนั้นเราส่งต่อพรนี้ให้กับคนอื่นนี่คือวิธีหนึ่งที่คุณสามารถเคลียร์ออกได้ หรืออีกวิธีหนึ่งพี่น้องใช้หลักการแบบนี้ก็ได้ได้มาให้ไป ได้มาให้ไปได้มาหนึ่งให้ไปหนึ่งเราได้เสื้อมาตัวหนึ่งเราให้เสื้อไปอีกตัวหนึ่งเราได้กางเกงมาตัวหนึ่งเราก็ให้กางเกงไปหนึ่งตัวพูดง่ายๆถ้าเป็นแบบนี้พี่นะครับคุณจะไม่ล้นและจะไม่เยอะและจะไม่หนัก จะไม่เกะกะเต็มบ้านเต็มช่องไปหมด นั่นคือสิ่งที่พี่น้องทำได้และอย่างอีกอย่างหนึ่งอย่างที่สาม สิ่งที่เราลองทำในเชิงปฏิบัตินะพี่น้องลองสำรวจบ้านคุณดูอาทิตย์นี้ ดูว่ามีอะไรได้มีอะไรบ้างไหม ที่เราเองเนี่ยสามารถจะให้คนอื่นได้สัก100 อย่างเลย <laughs> เชื่อไหมพี่น้องบอกอุ้ยจันมันเยอะจังเชื่อผมบางทีบางคนเนี่ยรวมๆกันแล้วเยอะกว่า100บางคนอาจจะเป็นพันด้วยซ้ำไปโอเคไหมครับพี่น้องคุณลองทำดูแล้วลองโพสต์แฮชแท็กลงในโบสถ์ดูนะใส่แฮชแท็กไปให้100 อย่างกับคนอื่น โอเคไหมพิมพ์แฮชแท็กเลยครับพี่น้องแล้วเขียนว่าให้100 อย่างกับคนอื่น โอเคไหมแล้วคุณลองถ่ายรูปให้ผมดูด้วยนะครับพี่น้องคุณเคลียร์อะไรออกจากบ้านบ้างโอเคไหมเสื้อบ้างรองเท้าบ้างข้าวของบางอย่างบ้างโอ้โหบางทีเป็นร้อยนะครับพี่น้องที่บ้านผมเองเคลียร์หลายครั้งมากๆอาจารย์มีนาเนี่ยเคลียร์ของที่บ้านเนี่ยให้กับคนอื่นเยอะมากทั้งเสื้อทั้งกางเกงทั้งของผมทั้งของลูกทั้งของตัวแกเองนะเราเคลียร์ออกจากโอ้พี่น้องครับ เป็นเสื้อผ้านี่เป็นราวใหญ่ๆเลยนะพี่น้องราวใหญ่มากเป็นร้อยเลยนะให้คนอื่นไป โอ้ขอบคุณพระเจ้าและเรารู้สึกว่ามันหนึ่งเราสบายใจที่เราได้ให้แต่อีกอย่างหนึ่งคือมันเหมือนกับโล่งใจ หลายๆอย่างมันโล่งขึ้น ดังนั้น เมื่อพี่น้องลงมือทำเนี่ยจะพบว่าไง พี่น้องจะพบว่าไงครับพี่น้องกลับมาที่เดิมอีกแล้วมีทรัพย์เพียงกำมือเดียว แต่มีความสงบสุขก็ดีกว่ามีเต็มสองมือแต่ต้องทำไมตรากตรำและวิ่งไล่ตามลม เอาละครับพี่น้อง การดำเนินชีวิตแบบ มีน้อยกับดีกว่า ต้องทำยังไง 1ลดลงบ้าง 2ต้องเคลียร์ออกไปบ้างและ 3คุณต้องจ่ายให้หมดครบถ้วนพูดง่ายๆคุณต้อง ปลดหนี้นั่นเองพี่น้องจ่ายให้หมดครบถ้วนนะปลดหนี้พูดง่ายๆเมื่อเราเป็นหนี้เราต้องจ่าย เวลาคนเป็นหนี้นะ มันเครียดนะฮะยิ่งเป็นหนี้มากก็เครียดมาก เวลาเราตึงด้านการเงินเนี่ยส่วนมากหลายคนก็จะเครียดหนัก วันนี้ขอพระเจ้าช่วยให้หลายๆคนปลดหนี้ได้เอเมนไหมครับพี่น้องเพื่อเราจะมาถึงจุดที่เราเองปลอดหนี้พี่น้องพูดพร้อมกันฉันจะปลอดหนี้ เอเมนไหมครับพี่น้องผมไม่รู้พี่น้องจำวันนั้นได้ไหมผมเองก็เคยหลายครั้งนะครับพี่น้อง วันที่ทำไมรู้ป่ะวันที่เราเองจ่ายค่าผ่อนรถหมด รู้สึกไงบ้าง ฮาเลลูยา หมดแล้วฉันเป็นไทย จำวันที่คุณจ่ายค่าผ่อนบ้านหมดไหมครับพี่น้อง เราทำไงเราฮาเลลูยา จ่ายหมดแล้วบางคนก็ผ่อนหลายอย่างมันก็ไปผ่อนเลยนะผ่อนค่าคอมพิวเตอร์ผ่อนมือถือโอ้โหคุณผ่อนเยอะมากๆจนกระทั่งหนี้ท่วมหัวท่วมหูไปหมดเลยแล้วก็มันก็ไม่หมดสักทีหนึ่งพี่น้องครับ อย่าลืมว่ามีรถหนึ่งคันที่จ่ายหมดดีกว่ามีคันใหม่คันใหญ่ที่งดงามแต่ต้องจ่ายเพียบเลยจนหนักจนเครียด มีบ้านหลังเล็กกว่านะฮะก็อาจจะดีกว่าต้องมาทะเลาะกันเรื่องการผ่อนบ้านหลังใหญ่ที่หนักมากในแต่ละเดือนแต่ละเดือน มีเงินเหลืออยู่บ้าง และสามารถช่วยคนอื่นได้บ้างก็ดีกว่านะอยู่แบบเดือนชนเดือนเพราะค่าใช้จ่ายมันเยอะแยะล้นไม้ล้นมือไปหมด พี่น้องเราต้องทำยังไง แนะนำ3อย่างที่บอกไป1เราต้องลดลง2เราต้องเคลียร์ออกและ3เราต้องจ่ายหนี้ให้หมดเห็นไหมครับพี่น้องอย่าลืมมีน้อยกลับดีกว่าแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณมีอะไรไม่ได้เลยหรือมีอะไรดีๆไม่ได้เลยอันที่จริงแล้วเนี่ยฟังตรงนี้ดีๆเป็นเจ้าของสิ่งดีๆเพียงน้อยนิด ก็ดีกว่าปล่อยให้สิ่งของต่างๆมากมายเป็นเจ้าของเรา พี่นะครับคุณสามารถมีอะไรดีๆได้ดีกว่าคุณมีอะไรเยอะแยะเยอะแยะไปหมดไม่ค่อยได้ใช้บ้างไม่มีประโยชน์บ้าง นะฮะแล้วก็มันกลายเป็นเจ้าของเราเจ้าของเวลามันกินเวลาอะไรไปหมดกินแรงอะไรไปหมดกินทรัพยากรอะไรไปหมด ในที่สุดคุณเองสูญเสียสิ่งที่สำคัญไปหมด เห็นไหมครับพี่น้องมีสิ่งที่คุณรักมีสิ่งที่คุณใช้ มีสิ่งที่คุณชอบก็ดีกว่ามีหลายอย่างที่ทำให้ชีวิตมีแต่ความยุ่งเหยิงและตรากตรำดังนั้นกลับมาที่เดิมมีทรัพย์เพียงกำมือเดียวแต่มีความสงบสุขก็ดีกว่ามีเต็มสองมือแต่ต้องตรากตรำและวิ่งไล่ตามลม ขอย้ำนะครับพี่น้อง คนที่รวยที่สุดในโลก คนที่รวยที่สุดในโลกไม่ใช่คนที่มีมากที่สุดนะครับ แต่คือคนที่เขาต้องการโน่นนี่น้อยที่สุด เข้าใจไหมไอ้ทั้งคนที่รวยที่สุดในโลกไม่ใช่คนที่มีมากที่สุดแต่คือคนที่ต้องการโน่นนี่น้อยที่สุด มีหลายคนนะครับพี่น้องเขาไม่ได้มีอะไรมากมายหรอก ข้าวของสิ่งของวัตถุอะไรไม่ได้มีเยอะแยะแต่ว่ากลับมีความสงบสุขในชีวิตมากกว่า ชีวิตเขามีความเรียบง่ายเขามีเวลาให้กับครอบครัวมีเวลาให้กับพระเจ้ามีเวลาให้กับการรับใช้มีเวลาให้กับพี่น้องสุขภาพก็แข็งแรงชีวิตก็อิ่มเอมเปรมใจใบหน้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใส พี่น้องครับ หลายคนที่ผ่านมา คุณเองมีแต่ความตรากตรำเพราะมัวใช้เวลากับการหาให้มีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นจำไว้ว่ามีทรัพย์เพียงกำมือเดียวแต่มีความสงบสุขก็ดีกว่ามีเต็มสองมือแต่ต้องตรากตรำและวิ่งไล่ตามลม เห็นไหมครับพี่น้องอย่าลืมนะครับว่าชีวิตเนี่ยผ่านไปเร็วมากเผลอแป๊บเดียวลูกเราก็โตแล้วเผลอแป๊บเดียวอายุเราก็ผ่านไปเยอะ บางทีก็หมดเรี่ยวหมดแรงแล้วมานั่งเสียใจทีหลังว่าไม่ได้รับใช้พระเจ้าตอนมีเรี่ยวมีแรง พี่น้องอย่าลืมว่าชีวิตของเรามีค่าการทรงเรียกของเราสำคัญที่พระเจ้าเรียกเราพระเจ้าทรงดีเกินกว่าที่เราเองจะผลาญหรือปล่อยชีวิตไปกับสิ่งที่ไร้ค่าอย่าลืมนะครับพี่น้องชีวิตเราสำคัญการทรงเรียกเราสำคัญและพระเจ้าเราก็ดีเลิศประเสริฐมากๆอย่าปล่อยชีวิต ให้มัน ถูกผลาญไปกับสิ่งที่มันไร้ค่าหรือไม่สำคัญเท่าไหร่พี่น้องครับอย่าลืมว่าเราไม่ได้ถูกเรียกและถูกวางให้อยู่ในโลกนี้ ในช่วงนี้เพื่อจะมานั่งสะสมทรัพย์สิ่งของต่างๆเพื่อตนเองอย่างเดียว แต่พระเจ้าเรียกเรามาสร้างเรามาและวางเราไว้ในจุดที่เราเป็นอยู่เพื่อจะสร้างความแตกต่างในชีวิตของผู้อื่น เพื่อคนอื่นจะรู้ ว่าพระเจ้าของเราดียังไงยิ่งใหญ่ยังไงพระเจ้าช่วยเราเองเนี่ยเรียนที่จะรู้ว่ายิ่งให้ยิ่งดียิ่งเป็นพรแก่คนอื่นยิ่งยอดเยี่ยมเอเมนไหมครับพี่น้องและเมื่อเราตระหนักว่าการทรงเรียก ของพระเจ้านั้น มีคุณค่ามากเพียงใดพระเจ้าดีขนาดไหนชีวิตมันสั้น เพียงใด เมื่อเราเริ่มเข้าใจแล้ว เราก็สามารถปฏิเสธไม่ยอมปล่อยชีวิตไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญได้ ทำไมเพราะเรารู้ว่ามีน้อย กลับดีกว่าเครียดไม่ดี ยิ่งให้ยิ่งดีและพรุ่งนี้สำคัญ กลับมาที่เดิมมีทรัพย์เพียงกำมือเดียวแต่มีความสงบสุข ก็ดีกว่า มีเต็มสองมือแต่ต้องตรากตรำและวิ่งไล่ตามลมพี่น้องครับมีเพียงกำมือเดียวแต่มีเวลา มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดได้อยู่กับลูกๆที่คุณรัก ดีกว่ามีสองมือเต็ม แต่ว่าลูกโตแล้วปรากฏว่าความสัมพันธ์ระหว่างเราเขาห่างเหินกันหรือไม่ค่อยจะรู้จักกันเท่าไหร่ มีเพียงกำมือเดียวแต่มีเวลากับครอบครัวทำให้เรารักกันมากขึ้นดีกว่ายุ่ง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 ง่วน นะคอยแต่นั่งสะสมสิ่งของแต่ไม่มีความสนิทสนมกันไม่มีความรักใคร่กันในครอบครัว มีกำมือเดียวและสามารถสร้างความแตกต่างในชีวิตของคนอื่นได้ก็ดีกว่ามีเต็มสองมือแต่มีชีวิตแค่เพื่อตัวเองอย่างเดียว มีเพียงกำมือเดียวและมีความสามารถที่จะถวายเกียรติและให้คำสรรเสริญแด่พระเจ้าผ่านทางทุกสิ่งที่เราทำในชีวิตก็ดีกว่ามีเต็มสองมือแต่มีแต่ความตรากตรำพี่น้องครับมีเพียงกำมือเดียวแต่มีเวลากับชุมชนฝ่ายวิญญาณมีเวลากับกลุ่มเซลล์มีเวลามาโบสถ์วันอาทิตย์ดีกว่ามีเต็มสองกำมือแต่ไม่มีครอบครัวฝ่ายวิญญาณไม่มีเวลานมัสการและไม่มีโอกาสสามัคคีธรรมและรับใช้พระเจ้า จำไว้นะครับพี่น้องมีน้อยกลับดีกว่า เครียดไม่ดี ยิ่งให้ยิ่งดี พรุ่งนี้สำคัญเห็นไหมครับพี่น้องมาพูดพร้อมกันอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง 1 2 3มีทรัพย์เพียงกำมือเดียวแต่มีความสงบสุข ก็ดีกว่ามีเต็มสองมือแต่ต้องตรากตรำและวิ่งไล่ตามลม วันนี้ขอให้พี่น้องฝึกชีวิตที่ทำไม ลดลงบ้าง เคลียร์ออกบ้าง และตั้งใจจ่ายหนี้หรือปลดหนี้ให้หมดเอ๊ะมันไหมครับพี่น้อง ที่ผ่านมาผมขอถามพี่น้องหน่อยว่าคุณแสวงหาสิ่งที่จะเติมเต็มหัวใจของคุณ แล้วก็ตรากตรำพยายามคว้านู่นคว้านี่เพื่อเราเองจะอิ่มเอมเปรมใจและคิดว่าวัตถุสิ่งของจะทดแทนพระเจ้าได้ อย่างนั้นหรือเปล่าถ้าเป็นแบบนั้นวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเปิดเผย มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ให้ความอิ่มเอมเปรมใจในชีวิตของเราได้แต่นั้นถ้าเกิดวันนี้คุณยังไม่รู้จักกับพระเยซูคริสต์ผมอยากจะเปิดอธิษฐานอยากจะหนุนใจพี่น้องเปิดใจแล้วก็เชิญพระเยซูเข้ามาในใจเพราะว่าวัตถุสิ่งของแก้วแหวนเงินทองไม่สามารถทำให้เกิดความอิ่มเอมเปรมใจข้างในได้ มีทรัพย์เพียงกำมือเดียวแต่มีความสงบสุขก็ดีกว่ามีเต็มสองมือแต่ต้องตรากตรำและวิ่งไล่ตามลมวันนี้มีพระเยซูในใจดีกว่าเยอะเอเมนไหมครับพี่น้องและพระองค์จะช่วยคุณมีอย่างอื่นได้แต่คุณต้องเริ่มต้นที่มีพระเยซูเป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดแต่คุณต้องการพระเยซูเข้ามาในใจวันนี้หลับตาและพูดตามผม ข้าแต่พระเจ้า วันนี้ขอต้อนรับพระเยซูเป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิต ยกโทษบาปให้ลูกด้วย ครอบครองใจลูกด้วย เปลี่ยนลูกด้วย อวยพรลูกด้วยให้สันติสุขแก่ลูกด้วยในนามพระเยซู อาเมน พี่น้องครับถ้าเกิดพี่น้องอธิษฐานตามผมเมื่อสักครู่นี้ ขอบคุณพระเจ้าคุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว และส่วนพี่น้องคริสเตียนในวันนี้ผมขอหนุนใจพี่น้องอย่าลืมว่า มีน้อยกลับดีกว่า เพราะอะไรรู้ป่ะเรามีน้อยในสิ่งที่ไม่ค่อยสำคัญเพื่อเราจะมีมากในสิ่งที่สำคัญเราจะมีเวลากับพระเจ้ามากขึ้นเราจะมีเวลากับครอบครัวมากขึ้นเราจะมีเวลาในการมานมัสการในการเข้ากลุ่มเซลล์ในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะมีสิ่งที่สำคัญมากขึ้นพี่น้องครับคุณต้องยอมลดที่ไม่ค่อยสำคัญลงหน่อยคุณต้องเคลียร์อะไรที่ไม่ค่อยสำคัญออกไปหน่อยและคุณต้องจัดการกับสิ่งที่คุณเองเนี่ยแบกแอกแห่งความเป็นหนี้อยู่ค่อยๆทยอยจ่ายค่อยๆทยอยใช้ เชื่อผมครับพี่น้องและเราเองจะมีความสงบสุขมากในชีวิตและผมอยากเห็นทุกคนมีความสงบสุขในจิตใจอย่างล้นพ้นเอเมนไหมครับพี่น้อง ผมอยากจะขอเวลาอธิษฐานเผื่อพี่น้องสักแป๊บหนึ่ง อธิษฐานด้วยกันหลับตาพระเจ้าขออธิษฐานเผื่อพี่น้องในวันนี้ให้พวกเราเองตระหนักว่ามีน้อยกลับดี เพราะว่าถ้าเรามีน้อยในสิ่งที่ไม่ค่อยสำคัญเพื่อเราจะมีเวลาที่จะแสวงหาสิ่งที่สำคัญได้เราจะมีเวลากับพระองค์มากขึ้นรู้จักพระองค์มากขึ้นติดสนิทกับพระองค์มากขึ้นมีเวลากับครอบครัวมากขึ้นใช้เวลากับลูกกับภรรยาได้มากขึ้นมีเวลากับคริสตจักรมีเวลากับกลุ่มเซลล์มีเวลาในการรับใช้มีเวลาการสามัคคีธรรมมีเวลาในการนมัสการมีเวลาในการมาโบสถ์มีเวลาในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า มีเวลาในการช่วยคนอื่นๆได้พระเจ้าขอให้เราเองได้จัดลำดับใหม่ว่าอะไรสำคัญที่สุดของชีวิตและอวยพรเราทุกคนให้มีสันติสุขมีความสงบสุขในใจถอดเอาความตรากตรำชีวิตที่วิ่งไล่ตามลมออกไปจากเราในนามพระเยซู อาเมน พี่น้องครับผมหวังว่าวันนี้พี่น้องจะได้รับบทเรียนที่ดี มีน้อย ดีกว่ามีมากได้นะครับพี่น้องเอาละในช่วงนี้ผมอยากให้พี่น้องใช้เวลาในการทำสองสามอย่างด้วยกันคือมีการชวนคุยมีการชวนคิด แล้วก็มีการ ชวนกันแบ่งปันนะฮะแล้วก็อยากให้พี่น้องได้มีการชวนกันอธิษฐานและชวนกันลงมือปฏิบัติ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับพี่น้อง สวัสดีครับ